สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ทางการอินโดนีเซียส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งเข้าช่วยเหลือกลุ่มผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญา หลังมีการรายงานว่าเรืออพยพลำดังกล่าวได้เกิดการพลิกคว่ำบริเวณนอกชายฝั่งจังหวัดอาเจทางตะวันตกของประเทศ โดยทีมค้นหาและทีมกู้ภัยสามารถช่วยเหลือชาวโรฮิงญาไว้ได้ 69 คน ขณะที่มีการระบุว่ามีจำนวนผู้อพยพชาวโรฮิงญาประมาณ 150 คนอยู่บนเรือ ตามคำบอกเล่าของผู้รอดชีวิต เรือลำนี้เริ่มจมลง 3 วันก่อนได้รับการช่วยเหลือ และผู้ลี้ภัยอีกหลายสิบคนสูญหายจากการถูกคลื่นลมแรงพัด โดยมีการรายงานว่าเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยค้นพบเรือลำดังกล่าว พบว่าผู้ลี้ภัยเกาะอยู่บนตัวเรือ และต้องการความช่วยเหลือ โดยมีทั้งผู้ชาย ผู้หญิงและเด็กที่ร่างกายอิดโรยและเปียกโชก อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่กองทัพเมียนมาปี 2560 ได้ขับไล่พลเรือชาวโรฮิงญามากกว่า 700,000 คนออกจากรัฐยะไข่เพื่อเข้าสู่บังกลาเทศ โดยส่วนใหญ่ต่างมองหาที่หลบภัยในส่วนอื่นๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาเลเซียและอินโดนีเซียที่มีชาวมุสลิมเป็นประชากรส่วนใหญ่อีกด้วย